พี่ปูครับขออนุญาตเครื่องหนึ่งดูคอมเมนต์ไลฟ์หน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เราเข้าไลฟ์มาแล้วนะครับผม ไม่ได้ครับผมขออนุญาตเครื่องหนึ่งนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
ไกลบ้านเฮาเป็นสาวโรงงานลืมบ่าวไทยบ้านคืออายแล้วว่าคนงาม
นี้เดี๋ยวนางงามก็มานางงามกำลังนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาอยู่นะครับผมตอนนี้ผมก็ขออนุญาตขายน้ำพริกคนเดียวไปก่อนแล้วขออนุญาตชิมกุ้งแห้งตะกร้ามาแล้วนะฮะเอาเป็นว่าหลายคนเนี่ย ซื้อไปแล้วยังกินไม่หมดเลย
ถามซิว่าน้ำพริกที่บ้านหมดหรือยัง
ขอถามงี้ดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่าชอบรสชาติไหนกันบ้างวันนี้เรามีมาถึง 3-4 รสชาติ รสชาติอะไรบ้างว่าทำมา3ทียังลืมเลยมีรสต้มยำ มีรสดั้งเดิมมีหนังไก่มีปลาสลิดผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ชอบ กุ้งอร่อย ไม่ไหน เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ เสียงดีตัวมากหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ผมจะให้ดูก่อนว่า เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจัดเซตเอาชิ้นใหญ่ๆมานะผมชอบการเปิดให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนเลย เดี๋ยวเรามาเปิดทีละตัวเลย เปิดแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน
ตอนนี้มีโค้ดส่วนลดนะครับ หนังไก่กับต้มยำเหลือ229จาก TikTok ไม่เกี่ยวกับเรา
มาแล้วนะครับผมนางวินมาแล้วนะครับ
กดเลย
เรามาดูกันนี่ของแท้ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหนังไก่กันว่าของเนี่ยมันจริงไหม เพื่อนๆดูหนังที่ออกมานี่คือเราไม่ได้แบบว่าเอาจากที่อื่นมาจัดเซตนะครับอันนี้คือของจริง
โอ้เนี่ยเพิ่งออกมา
คิดดูว่า1กระปุกเนี่ยข้างในเนี่ยมีอย่างนี้เลยชิ้นแบบนี้เลยมันชิ้นใหญ่มาก
สลิดแพงมากนะ โอ้นี่หนังไก่
อร่อย ใครกำลังจะกินน้ำพริกนะครับสำหรับผมชอบสุดต้องบอกว่ารสต้มยำ รสต้มยำเนี่ยผมชอบมาก รสต้มยำเนี่ยผมชอบมากเพราะว่าหนึ่งมันเป็นรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็คือเอาไปใส่กับอะไรก็อร่อย ใครกำลังมองหาน้ำพริกอยู่
กินแก้มอะไรก็อร่อย
ซื้อเลย กินกับอะไรก็อร่อยกินกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินกับข้าวผัดกินกับอะไรคุณสามารถ
กินกับน้ำก็อร่อย
เอาไปใส่ กินคือมันต้องกินน้ำอยู่แล้วแต่ต้องบอกว่ายี่ห้อของเนี่ยนางงามน่ะ ไม่ เจ๊มาแนวนี้อีกแล้วโอ้โหไม่ได้ คือต้องบอกว่า ไม่คอแห้งไม่อะไรเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ใส่ผงชูรสพี่อันนี้ไม่ใส่ผงชูรสจริงไหมผมย้ำอีกที
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่มีผงชูรสนะครับผมแล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วย ไลฟ์มา3ครั้งก็ยังสงสัยอยู่3ครั้งว่าทำได้อย่างไรเพราะว่าอร่อยจริงแล้วก็กินจนหมดยังไม่รู้สึกคอแห้งเลยอีกวันหนึ่งปกติถ้าใครไปกินหมดอย่างเงี้ยตายอีกวันต้องคอแห้งแต่เนี้ยคืออร่อย ซื้อเยอะๆนะคะไม่มีแจ้งเตือนเจ๊ต้องไปคุยแล้วตอนเนี้ย ซื้อเยอะๆนะคะกดที่ตะกร้าด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับ1กระปุกเหลือ229 บาทแป๊บเดียวนะเดี๋ยวจะหมดละ เพราะว่า TikTok ให้เนาะ2 ทุ่มส่วนลด2 ทุ่ม
อร่อยอร่อยรสชาติเข้มข้นมาก
แย่งคิวชาวบ้านมาเร็ว
วันนี้ผมไม่ได้ขายคนเดียวนะครับผมมี
คูปองตอนนี้นะคะหนึ่งกระปุกละ229 บาท
มีสาวโรงงาน
สาวโรงงานมาช่วยขายด้วยนะฮะ ให้เขาพักผ่อนก่อนเขานั่งวินมาเขาเหนื่อย
ไปเถอะสาวโรงงานพร้อมวันนี้3งานเองไม่ได้เยอะหรอก
พร้อม
เอา
หนุ่มๆเตรียมกรี๊ดเลยแล้วก็ ที่สำคัญนะครับวันนี้ อย่าพิมพ์เยอะนะครับว่าผมบังอ่ะ เวลา พาใครมาทุกคนพิมพ์ตลอดว่าชาลีบังชาลีบัง ไอ้ไมค์อีกตัวคือเป็นปัญหาอะไรนะครับมันเสียงเป็นอะไร ได้ละแกละ โอเคสวัสดีเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับผมมาเจอกันเมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานผมเห็นเพื่อนๆหลายคน